เบิ่งน้ำฝนตกค่ะพี่น้อง สิท่วมสวนบ่ไปไปเบิ่งสวน นี่ท่วมสวนนะเนี่ยนะ น้ำเต็มไปหมดเลย พาท่านมาชมบรรยากาศหลังฝนตกในสวนหล่องกี้ฟรีเว่อร์ค่ะ อ๋อดูนะคะ ฟ้าโล่งแล้วฟ้าสว่างแล้ว แต่ว่าก็ยังมีฝนตกปรอยๆ ภาษาอีสานเรียกว่าฝนตกลินน้อยๆเนาะ คุณน่ะคุณพ่อเพิ่นก็มาเบิ่งคือกันค่ะเพิ่นก็มาเบิ่งว่าต้นไม้ต้นไม้ของเพิ่นน่ะ สวยสดงดงามไหมเมื่อได้น้ำฝนนะคะ อันนี้คือสวนพริกของเราค่ะ ได้น้ำฝนก็คงจะสดชื่นเหมือนกับเจ้าของสวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอ้ามันยังนี่ <laughs> ว้าย ออกหมดแล้วเหรอฝรั่งนะคะ ฝรั่ง ลมลมก็เลยฝรั่งก็เลยแตกออกมา ก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่ามาดูทางนี้นะคะ มาดูค่ะ สวยสดงดงามไหม อยากให้ท่านดูนะคะว่าหลังฝนตกมันจะเป็นอย่างไร เขาคงดีใจเหมือนกับเจ้าของสวนนี่แหละค่ะ หนึ่งบรรยากาศไม่ร้อนอบอ้าวอยู่ได้เหมือนคนนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ผักเหมือนกันค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิต ก็อยากได้น้ำฝนบ้าง เพราะว่าอากาศร้อนร้อนนะคะ ก็มาดูกันค่ะ สวยสดงดงามนะคะ แปลงโหระพา อันนี้ก็แปลงหอมบัวเลย ในหน้าร้อนมันก็จะเป็นไม่ค่อยเหมือนกับหน้าหนาวนะคะ ส่วนตรงนี้ คุณแม่ก็จะพามาชม กระเพรานะคะ กระเพราถูกฝนเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเก็บแล้วล่ะค่ะ เย็นนี้ก็จะเก็บ นี่แน่ สวยสดงดงามเลยนะคะ กระเพราหน้าฝน เอ่อ จะเข้าฤดูฝน ถูกฝนก็ ใบสวยนะคะ ใบใหญ่เลย เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ใบใหญ่มาก สวยงามมาก สวยงามตะการตาเลยนะคะ อือหือ อันนี้คือ เอ่อ กระเพรานะคะ สำหรับฝั่งนี้ก็คงจะเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ หอมพันธุ์อิสราเอลค่ะ ในตะกร้านี้ก็เป็นหอมพันธุ์บัวเลยบวกกับผักชีนะคะ ผักชีก็เป็นผักที่เราปลูกไว้ในหนึ่งกระถางมีอยู่สองชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชี หรือว่าจะเป็น ต้นหอมนะคะ เราก็ถอนผักชีก่อนนะคะ สามสิบวันเราก็ได้ถอน อันนี้คงจะถอนตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป ถอนผักชีไปให้ร้านค้านะคะ นี่ สวยสดงดงามเลย นี่แน่ นี่แน่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอมบัวเลยในกระถางเหมือนกันนะคะ ในสวนของเรามีประมาณหนึ่งไร่สองงานก็เป็นโรงเรือนไป สองงานก็จะเหลือหนึ่งไร่นะคะ พอได้ปลูกผักพอได้กินพอได้แบ่งไปให้ร้านค้าเล็กๆน้อยๆนะ อ่าอันนี้ปลูกเมื่อวานนะคะ คงจะชื่นใจได้ฝน ได้น้ำฝนก็คงจะชื่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เนี่ย ก็มาดูนะคะว่าพริกที่ปลูกในกระถางกับพริกที่ปลูก ลงกับ พื้นเลยลงกับแปลงเลย อันไหนจะได้กินได้สดใสแล้วก็ทนทานกว่ากันนะคะ จะสู้ จะสู้ฤดูฝนได้ไหม เพราะว่าเขาลงพื้นเขาอาจจะน้ำจะเจิ่งนองเปล่าไม่รู้เนาะ อันนั้นก็คือธรรมชาติแล้วแต่นะคะ กำลังออกดอกออกผลเลยนะคะ คุณแม่ก็มาเด็ดยอด ให้ หลายรอบเหมือนกันค่ะแต่ละต้นนะคะ นี่ก็เป็น แมงลักค่ะ ใบแมงลักนะคะ ไม่ค่อยได้ให้ดูใบแมงลัก อันนี้ผักชีใบเลื่อย <laughs> ใบแมงลักก็เอาไปใส่อ่อมกบอ่อมปลานะคะ นี่ใบแมงลัก เราต้องเอาห่างจาก โหระพานะคะ อย่าเอาใกล้กันเดี๋ยวจะเป็นโหระตู่นะคะ เออใบแมงลัก อืม ผักชี เนี่ยแปลงนี้ก็สวยนะคะ กระถางตรงนี้ทั้งกระถางใหญ่แล้วก็อยู่ในโบกกับท่อปูนนะคะ ในท่อปูนของเราด้วย มาชมอีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็มี ใบต้นหอมบัวเลยนะคะ สวยๆ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ นี่ต้นฝรั่งหงเป่าซือนะคะ เขาก็คงจะชอบ นะคะ เขาคงจะชอบน้ำฝนเหมือนกับเจ้าของเลยเนี่ยดูนะคะ ความสวยสดงดงาม ของ พืชในสวนของเรานะคะ นี่ตรงนี้ก็ทำรั้วทำร้านให้เรียบร้อย เหลือแต่ จะมาเก็บเอานะคะนี่ สะระแหน่ก็มีค่ะ พริกเป็นส่วนมากนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่มาชมบรรยากาศหลังฝนตกของหลองกี้ฟีเวอร์นู่นน้ำเจิงนองเลย <laughs> สวัสดีนะคะ